เราไปอะไรแล้วคะ ยี่สิบสองนิเทศไปแล้วเราเหลือสวิตกะ สวิต
บอกแล้วส่งไปสองครั้งแล้วเด็ก
อาจารย์คะทำไมไม่ตรวจการบ้านให้พี่เขาว่าเขาสงสัย
ไหนอะ
เนี่ยค่ะอาจารย์
เอาตรวจแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ตรวจ
ไม่ตรวจเอามาใหม่
ส่งสองครั้งแล้วไม่ตรวจ
เอาหน้านี้นั่น
ของเก่าหรือเปล่า
แม่ไม่ใช่ของเก่าของใหม่
อ้าวเอาวางไว้วางไว้ไม่เห็น
เห็นไหมพี่ต้องบอกถ้าไม่บอก
ต้องบอกว่าอยู่หน้าไหน
วางไว้แล้วที่ลูกก็เวที
เยธรรมาแรก สัมปยุตสวิตกะองค์ธรรมคือ
วิตก
สวิตกะจิเท่าไหร่คะ ห้าสิบห้าเย
เป็นวิตก
ห้าสิบเอ็ดเว้น
วิตก
จะบอกเคล็ดลับให้ เราไม่รู้องค์ธรรมใช่ไหม
ใช่
สมมติว่าเราไม่รู้เลย
ไม่รู้
จริงๆเราก็ไม่รู้อยู่แล้ว ใช่ไหม เออเราไม่รู้องค์ธรรมเขาออกวิตกวิจารณ์ก็ออกบ่อยนะ สวิตกะ สวิตะเกหิ ธัมเมหิ ใช่ไหมเราไม่รู้องค์ธรรมใช่ไหม เราก็ประกอบกับวิตก ใช่ไหมนี่วิตกไหม
วิตก
เราก็ประกอบกันเลยวิตกเก โอ้โหดูสวยหรู
เออ
ใช่ไหม กับประธานบทลบเกี้ยงเลยอ่ะ
พี่พรพี่พร
ลบเก่งมาก
พี่พรสั่ง
พี่
พรบอกสีแดงด้วยใช่พี่พรบอกลบสีแดงด้วย ตอนแรกให้ลบถูกแล้วเราเป็นพยาน
อ่ะเตหิคืออะไรคะ อะไรคะ
รวมกัน
เพราะเราไม่รู้องค์ธรรมใช่ไหมเราก็ยกนิเทศมา สวิตกะอะไรคะ สวิตกะจิตตุบะโอ้โหทำเป็นเป็นไงคะสวยหรูไหม โลกสวย วิปยุต เยหลังไหม
เยหลัง
โอ้โหโลกสวยมากเก่งมากเลยนักเรียนไทยเนี่ย เยธรรมาหลัง อ้าวเขาเป็นสวิใช่ไหมเราก็เติมอะไรเข้าไปคะ
อา อาสวิ
อะวิ
ตะ
ตะกะ
จิ
ตุบาบาทเติม
เออมี
ลูกยี่สิบแปดนิพพาน
โอเค
โอเคไหม
โอเค
เรื่องลบขอให้บอก เตธรรมา ถามไหมถามไหม เตธรรมาก็มาจากเยหลังถูกไหมคะ อ้าวอวิ อวิตกะจิตุบา ลูก ยี่สิบแปดนิพพานก็ถามวิใช่ไหม วิปยุตตา เกหิจิ
อาจารย์ข้างในที่เจ็ดนี่มีถามสัมด้วยเหรอคะ ในที่เจ็ดนะคะ
ไม่ไงถามสาม
ข้างหน้า
สาม
สามข้างหน้าแต่ไอ้สาม
ข้างหลังไม่มี
อ๋อข้างหลังไม่มี
มีสาม
อ๋อ
สาม
มีกา
วิ
แล้วก็วิ
วิ
แล้วก็วิ
แล้วก็
เขาสามครั้งแรกที่เยแรก เยแรกเขาถามสัพพยุตต่อมาวิบหมด ตรงนี้อะไรคะอาวิเนี่ยสิบไหมทวิสิบไหม
ทวีสิบค่ะวิ
ตรงเนี้ยทวิสิบ บวกทุ
ทุติ
แค่นี้พอ ใช่ไหมจิตตุกรูปไหม
จิตตุ
อยากจะไปอยากรู้ทำไมจิตเจรูปเท่าไหร่เรื่องของเขา
ไม่อยากรู้
ใช่ไหมทวินี่ได้กี่ธาตุ
ได้ห้า
ห้าอันนี้เป็น
ปัญจ
ปัญจ ปัญจวินไหม
ปัญจวิน
อ่าปัญจวินบวกทุติเป็น
มโน
มโนวินได้เท่ากับ
หกธาตุ
วินหกลบ
วินเจ็ด
วินเจ็ดเหลือ
เหลือวินหนึ่ง
วินหนึ่งคือใครล่ะ
มโน
เออเหลือมโนธาตุมโนธาตุทั้งสามนิเทศเลยจะเป็นวิตกวิจารหรือวิตกวิจารก็ได้ สรุปแล้วรู้องค์ธรรมไหมเนี่ย
ไม่รู้
ระดับเราไม่ต้องไปอยากรู้ใช่ไหมองค์ธรรมตรงนี้คือ สวิตกะจิตเท่าไหร่คะห้าสิบห้าเจห้าสิบเอ็ดเว้น
วิตก
เขาถามไหม
ไม่ถาม
เราก็ไม่รู้ด้วยแหละอ่ะต่อไปสวิอะไรคะ
สวิ
สวิจารีธรรมเมหิรู้องค์ธรรมไหมคะ ไม่รู้ ประกอบกับใครคะ
วิจาร
วิจารเจเลยอันนี้เป็นสวิจารใช่ไหมอ่าตรงนี้ก็เป็นวิจารเจ ได้ไหมไม่มีใครท้วงเลยนะไม่มีใครท้วงเลยนะ
ได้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 
อืมพอเขียนได้แล้วถึงจะได้เป็นแถวแถว
เตหิ
อ้าวสวิ
จา
จาระจิต
ตุบา
อ่าจริงๆ ถ้าตรงนี้เราจะอยากเขียนจิตกี่ดวงคะห้าสิบห้าห้าสองอันนี้หกสิบหกห้าสองห้าสองไหม
ห้าสอง
ตรงนี้เป็นสวิจารสวิจารและจิตเท่าไหร่คะ
หกสิบหก
หกเจห้าสิบเอ็ดเว้น
วิจาร
นะองค์ธรรมบวกเยแรก ไม่ต้องไปเขียนให้เขานะ เกิดเราเขียนสวิจารห้าสิบห้าเจสิบสี่สิบหกจบเลยเขารู้ทันทีเลยว่าเราไม่รู้อะ อย่าไปทำตัวให้เขาไม่รู้ ให้เขารู้ว่าเราไม่รู้ อาวิอะไรนะ
อวิจา
วิจารจิต
ตุบาท
รูปยี่แปด
รูป
รูป
ยี่แปด
แปดนิพพาน อาวิจารนี่มีเท่าไหร่คะ
อวิจารหกสิบหกค่ะ
หกสิบหกตรงนี้ล่ะ
หกห้าสิบห้า
เขาจะกลับมาดู แค่นี้เราก็หมดแล้ว อวิจาระจิตตุบาท
รูปยี่แปด
รูป
ยี่สิบแปดนิพพาน
ยี่สิบแปด นิพพานตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็มีปัญจ
ถ้าเราอยากรู้ ทวิสิบ บวก
บวก
ตะ
ติตติ
ตติ สิบเอ็ดแค่นี้พออย่าไปรู้เยอะ อ่าทวิได้ปัญจเท่าไหร่คะ
ห้า
ปัญจ วิน บวก
มโนวิน
มโนวินรวมเป็น
วินหก
วินหกลบ
วินเจ็ด
วินเจ็ด เหลือ วินหนึ่งวินหนึ่งคือ
มโน
มโน
ใช่สามนิเทศเลยเนี่ยสามนิเทศ เดี๋ยวอีกนิเทศหนึ่ง นิเทศเป็นอะไรคะ
สวิตกะ
แปลงมาลบเศษตะเก็บหมด ไม่เอาไว้ให้ใช้บ้างเลย
ใครใครก็ไปเก็บมาสมจิตอ่ะ
อยู่อยู่ตรงนี้
นะนะหนึ่งคือ
มโน
มโน
ลบเสร็จแล้ว
อ่ะต่อไปอะไรคะ สวิตกะสวิจาระ
วิจารี
ใช่ไหม สวิตกะ สวิจา
เลหิ
เลหิคัมเมหิ เขาออกปีไหนบ้างก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะประกอบกับใครคะ ประกอบกับใครคะ
วิตกวิจาร
วิตกวิจารไหม
วิตกวิจาร
วิตกกับ
วิจาร
วิจารเจ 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 ใส่เจได้ไหมตอนสอบอ่ะ
ได้
เออ
โอ้ยไม่
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเขียนอะไรคะ
ตลอด
เจตสิก โยมอย่าลืมนะย่อมา ถ้าโยมเขียนย่อองค์ไอ้กะไอ้คะแนนมันก็ย่อ
ด้วย
แต่ดีได้สอง
เขียนอย่างนี้ ใช่ไหมย่อมาย่อไปนะ
ขออท
ขออทก็ไม่ได้นะ
ก็เรื่องย่อไม่ได้
สวิตกะ
นี่เขาไม่ได้ย่อแบบ
สวิจาระจิตเท่าไหร่คะ
เจตสิก
ตุบาท
เลย
ตรงนี้มีจิตกี่ดวง
เหมือนกับจิตไอ้นี่ เหมือนอะไร
วิตกวิจารเหมือนกับ
มันเต็มยศเลยว่างั้นเถอะ
อะไรคะ
ได้จะเอา
สวิตกะ
ตะเจ็ดเฉยๆไม่ได้
สวิ จาระจิตเท่าไหร่คะ
ห้าสิบ
ห้าสิบห้าเจ ห้าสิบเว้น
วิตก
วิตกกับ วิจารเห็นไหมเราก็เอาตัวเว้นนี้ไปเป็นตัวประกอบ ทีนี้เราไม่รู้องค์ธรรมไง ใช่ไหมเราก็เอาตัวเข้าเองนั่นแหละไปแล้วกลับประธานบทก็ยกตัวเองมาทำโก้หน่อยใส่อะไรคะ
ตุบา
ทำโก้หน่อย
อ่าวิปกับ
อาวิ
อาวิตกะ อาวิจาระจิตตุบา รูป
ยี่แปด
รูปยี่แปดนิพพาน เต
เตธรรมาลอกมา
ลอกมาไหมลอกมาไหม
ลอกมา
อาวิตกะ
วิจาระ
อาวิจาระจิตตุบา รูป
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดนิพพานตรงนี้เท่าไหร่คะ
ก็เหลือด้านนั้นหนึ่ง
เหลือกี่ดวงอ่ะเหลือกี่กี่ดวงอ่ะ
ก็เหลือหกดวงอะ ไม่ใช่ทั้งหมด ทั้งหมดหกดวงไงปัญจ
มโนไปเรื่อยเลยนะ
เรา
ไม่ถูก
จะเชื่อเธอ
มโนไปเรื่อยเลย
รูปดูดู
ไม่ใช่มโนวินนะมโนธาตุ
โนมันโน
ทวินทวีสิบ
เก่ง
อันนี้อะไรคะ
ทวีสิบ
ทวีสิบบวก
ทวีสิบบวกกวิน
ทุทุ ทุสิบเอ็ด เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
กันเลย
แล้วผิดอะไรเมื่อกี้
สรุปแล้วไม่ไม่ผิดจ้าไม่ผิดจ้า
ใจต่อแล้ว
ผิดจ้า ใครว่าผิดอ่ะ
อาจารย์พูดฉันไม่ได้พูด
ใครว่าผิดใครว่าผิด ไม่มีใครผิดเลยอาจารย์ต่างหากที่ผิด
เขียนที่ผิดค่ะ
เหลืออะไรคะเหลือวินหนึ่งวินหนึ่งคือใครล่ะ
มโน
เห็นไหมสามนิเทศนี้เป็นอะไรคะ
มโนธาตุ
แล้วหนึ่งคือ
มโนธาตุ
แม้จะถามวิตกวิจารพวกเดียวกับอธิโมกข์ไหม พวกเดียวกับอธิโมกข์ไหมคะ
พวกเดียว
พวกเดียวกันเพราะอธิโมกข์เขาพวกเดียวกับทวิสิทธิ์ไหม
ทวีสิบค่ะ
เออพวกเดียวกัน
เป็น
เขาออกข้อสอบนะ
เป็นทวีสิบ
อ่ะวิตกวิจารถึงออกปีไหนบ้างอ่ะ
ตกวิจารณ์
อะไรหกสาม
สวิจาระ
สวิจาระหกสาม แล้วอะไรอีก
หกหนึ่ง
หกหนึ่งคืออะไร
หกหนึ่งสวิต
สวิตกะหกหนึ่ง
สวิจาระ
หกหนึ่งอ่ะสวิจารออกอะไรคะ
ปีหกสามค่ะปีหกสามค่ะ
วิตกวิจารออกไหม
วิตกวิจารณ์ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อาจารย์ไม่นิยมนะ วิตกวิจารเพราะเวลาเราเข้าห้องสอบ
มันยาวใช่มัน
โอ้มันเยอะๆพอปิดได้ยังอ่ะ ฉันจะพูดอะไรบ้าง
ไม่ถาม
อุเบกขินทริเยนะ ให้ดูนะ ให้ดูระหว่างอุเบกขินกับอุเบกขามันต่างกันตรงไหน
ขิน
อุเบกขินต้องทำคือ
อุเบก
อุเบกขาเว
อุเบก
อุเบกขาเวไหม
อุเบกขาเว
ที่ไหนที่ไหน
ที่ในอุเบกขาสหกายะ
จิตห้าสิบห้า
ตจิตห้าสิบห้า
อุเบกขาสหคตจิตเท่าไหร่คะ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเจ
สี่สิบ
หกเจสี่สิบหกเว้น
เว
ได้ไหมได้ไหม
ได้
อ่ะหยุดไว้ก่อน ไปดูอุเบกขาสักตะ
อุเบก
อุเบกขาสักตะมีกี่นิเทศคะมีกี่มีกี่อย่าง มีในทุกกะกับติกะนะเราแสดงตัวเดียวได้ไหม
สองตัวเหมือนกัน
คะอุเบกขา สหคะเตหิธัมเมหิอ่าองค์ธรรมไออีกตัวนึงคืออะไรอ่ะอาทุก
อาทุกขมะ
อาทุกขมะ สุขายะ
เวทนา
เวทนายะ สัมปยุตเตหิธัมเมหิโอ้ยยาวเว้ยเลย
ไม่น่าออกอะยาว
เฮ้ยนี่แหละองค์ธรรมสองนิเทศคือ อุเบกขาเท่าไหร่คะ
อุเบกขา
อุเบกขาสหคตจิตเท่าไหร่
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเจสิก
สี่สิบหก
สี่สิบหกเว้น
เว
ทั้งสองนิเทศนะ อุเบกขาสักตะกับอทุกขมสุขายะเนี่ยองค์ธรรมเหมือนกันใช่ไหมจริงเราต้องมีสี่นิเทศใช่ไหมแต่อุเบกขาตัวนี้มันจะอยู่ในทุกกะกับติกะเราก็ยกตัวเดียวพออ่าประกอบกับประกอบกับประกอบกับใครคะ
อุเบกขาเว
อุเบกขาเวทนาได้ไหม
ได้
อุเบกขาเว ได้ต้องเขียนอุเบกขาเวนะ กับประธานบท กับประธานบทสามนิเทศนี้กับประธานบทเหมือนกันได้ไหม
ได้
ได้เป็นอะไรคะ
อุเบกขา
อุเบกขาสหคต
จิต
ไม่ว่าจะถามอุเบกขินหรืออุเบกขากับประธานบทเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
อันนี้อุเบกขาหนึ่งบวกกับอุเบกขาห้าสิบห้าเจสิบสี่สิบหกกับอุเบกขาห้าสิบห้าเจสิบสี่สิบหกบวกกับอุเบกขาเวใช่ไหมเหมือนกันเป็นเท่าไหร่คะห้าสิบห้า
ห้า
ห้าสิบห้าเจ
เจสิบสี่เจ็ด
สี่สิบเจ็ดสี่หกไม่ได้นะ
ค่ะต้องบวก
สี่หกได้ไหม
ไม่ได้ต้องบวกเวไปหนึ่ง
สี่สิบเจ็ดถ้าสี่สิบหกเราจะใช้ตุบบาทได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะคำว่าตุบบาทนี่หมายความว่าจิตเจที่มาเต็มเต็มอุเบกขาห้าสิบห้ามีเจสิบประกอบเต็มเต็มเท่าไหร่
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดทีนี้เขาบอกเขาไม่ต้องการให้เราบอกเจสิกอะช่วยไงนี่บางคนยังอะไรคะอยากจะแสดง
เอ็ด
สี่สิบหก
อยากจะอยากจะแสดงอะไรคะ
มันเคยเป็นไง
แสดง
เท้า
ก็ไม่เคยตอบสี่สิบเจ็ดไม่มีแต่สี่สิบ
ถ้าจิตมาแปดสิบเก้าเมื่อไหร่เนี่ยเยธรรมาหรือนิเทศก็ได้เป็นจิตแปดเก้าให้ใส่จิตแปดเก้าเจ
ห้าสอง
ถ้าจิตไม่ครบแปดเก้าใช้
จุด
เนี่ยมันจะช่วยได้เราช่วยเราได้ทันทีเลยบางคนห้าสิบห้าเวขาสกตจิตห้าสิบห้าเจสิบสี่สิบหก เดี๋ยวลงไปดูหน่อยใคร อ้าวเวขาวิปใครคะสุข
สุขแน่
ทุก
ทุกขะทุกขะ
ค่ะ
โสมนัส
โสมนัส
สะ
โสมนัสสะนะเสือสองตัวนะ
โทมนัสค่ะ
โทม
โทมนัสสะโทมนัสสะ
โทมนัสสะ
ตัว
สะไหม
สะ
สะแล้วก็สหะด้วยสหคตาจิตตุบาท ลูก
ยี่สิบแปดนิพพาน
ลูกยี่สิบแปดนิพพาน ตุบบาท ลูก ยี่สิบแปด
นิพพาน
เตเตเต
เตธรรมาก็
สุขทุก
สุข
ทุกโส
ทุกขะ
ทุกขะ
โสมนัสสะ
โสมนัสสะ
โทมนัสสะสหคตะจิตตุบาท
โทมนัสแล้วก็
รูปยี่สิบแปดนิพพาน
โทมนัสสะ
คหะ
โทมนัสสะ
สห
สหคตา
โอ้ดียาวยืดเลยตัวเดียวก็
ตุบาท
ตุบบาท
รูปจิตตุบาทรูปยี่สิบแปดนิพพาน
ลูกยี่สิบแปดนิพพานถามสัมหรือถามวิป
ถามวิป
วิปปยุตตา วิปปยุตตา พวกนี้จะไม่มีเกณฑ์จิตใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
จิตตุบลูก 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 หาที่ไหนคะ
หาที่จิตค่ะที่จิต
คนี้ขณะนี้ขณะนี้สุขทุกข์เป็น
เป็นกาย
กายวินกายวินไหม
กายวิน
กายวินหนึ่งบวกสมโทมเป็น
มโนวิน
มโนวินได้กี่วินคะ
ได้สองวิน
วินสองลบ
วินเจ็ด
วินเจ็ดเหลือ
ห้า
วินห้า ปัญจได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะกายอยู่นี่นะนะห้าเว้น เว้นใครคะ
กาย
กายวินกับ
มโนวิน
มโนวินปัญจะไม่ได้นะถ้าปัญจะต้องมีกายอยู่ จบแล้วในยักษ์เจ็ด เมื่อกี้ที่สรุปไว้ตรงเนี้ยคือทั้งหมดเนี่ย สองคนเนี่ยลบกระดาษ ต้องไปทวงสองคน
จุกจิตใจรูปไว้
นะนั่นหนึ่งมีสี่นิเทศ ถูกไหม
ถ่ายไว้แล้ว
นั่นหนึ่งมีสี่นิเทศ
ไม่มีไม่มีลาย
นั่นนะ เอาไม่ใช่นั่นนะหนึ่งมีสิบเอ็ด
นิเทศ
นั่นนะสี่มี
เท่าไหร่
สี่
นานาห้ามีสี่
ไปแล้วไปแล้วไป ปวดหัววันนี้ปวดหัว
เอาแม่กลัวทำกลัวทำเสน่ห์
นัยยะเจ็ด มี
สามคำตอบ
คำตอบ มีสามคำตอบเหรอ
สามคำตอบ
มี
สามคำตอบ
จริงๆต้องให้ใครมาเขียนเนี่ย
สองคนเลย
วิสัชนา
สองคน
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่ง สี่ห้าสองมีเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองนิเทศ เออเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายการบ้านการบ้านผิดหลายคน วิสัชนา อะไรคะ
นะหนึ่ง
นะหนึ่ง
มีสิบเอ็ด
มีเท่าไหร่คะ มีสิบเอ็ดนิเทศคือ
วิญญาณธาตุเจ็ด
เท่ากับ วินธาตุเจ็ด
อธิโม
เจ็ดไหม
โม
อธิโมกหนึ่ง
หนึ่ง
สวิตกะสวิจาระ
สวิ
สาม
สาม
ตกะ
สวิ
สวิจาระนี่กี่นิเทศคะ
สาม
นิเทศ โยมไปหาเองให้มันได้สามนะ แล้วก็วิสัชนาอะไรคะ
นานาห้า
ห้ามี
สี่
มีสี่นิเทศคือ
อุเบก
อุเบกิน
อุเบกขา
อุเบกินสี่เดี๋ยวไม่เจออีก
อุเบก
อุเบกขา สหคตะปะทะมีกี่นิเทศ สอง อาทุก
สุ
ขายะ
เวทนา
สุขายะ เวทนายะหนึ่ง
สัมปยุตตะ
รวม กระดานมันไม่พอแล้ว รวมเป็นสี่ไหม
สี่
เนี่ย นัยยะห้าไอ้นัยยะเจ็ดมีสามคำตอบคำตอบ ยากไหมโยมมายากไหม ยากไหม
ไม่ยากก็พอพอ
ข้อสุดท้ายตรงวิญญาณที่ลบออกมาแล้วเหลือวิญญาณธาตุห้าเนี่ย ก็คือ ก็ทำไมตรงนั้นไปวงเล็บว่าเป็นกายวิญญาณบวก
เว้น
ลบเว้นเว้น
อ๋อเว้น
เว้น
ไปเยอะเลย
มีสามสาม
ถ้าเราไปทำข้อสอบไปบอกก็ไปเยอะเลยทีนี้เนาะ
ว่าไป
โทย เออ ใช่
รอลายโย
ถามตัวเองลบเลยสิ
อ๋อแล้วก็เออแล้วก็ เห็นไหมนั่นนะห้านั่นนะห้ามีสี่นะ อุเบกินก็ไม่ออกข้อสอบนะ มันจะไปออกที่อุเบกขากับอทุกขมสุขายะ
ห้าเนี่ย
อาทิตย์หน้าเราจะขึ้นในยักษ์แปด ยายพรห้ามอัด